ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายกนก ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักกันแล้วนะครับ หลังจากเดินทางมาแต่เช้า 8 โมงเช้า 6 ชั่วโมงนะครับ มาถึงที่นี่จากอุตรดิตถ์มาอุดร นี้แล้วก็มาเตรียมของกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อน ก็ตอนนี้หลังจากที่ ไปเตรียมของ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็มานอนพักผ่อน นี่ผมมาแข่งในนามมหาลัยนะครับ ก็จะมากับพวกพี่ๆนักกีฬา อีกชนิดหนึ่ง นั่งรถตู้มา ก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อย ตอนเย็นก็เหลือซ้อมอีกวันเดียวก็ครบละ อีก 3 วันก่อนแข่งก็เป็นคาร์ดิโออย่างเดียวเลย โอเคครับ พักผ่อนครับ นี่ก็จะเป็นมื้อที่ 3 ของผมนะครับ ในวันนี้ ก่อนจะไปซ้อม ก็จะเป็นข้าว 200 แล้วก็ไก่ 150 ก็ตอนนี้ก็เริ่มอัพข้าวขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ อีก พรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็จะอัพคาร์บ 3 วัน 3 วันรวดเลย โอเคครับ กินก่อน
ท่าที่หนึ่ง โอเค ที่หนึ่งท่าที่สอง โอเคที่สองท่าที่หนึ่ง ที่สองท่าที่สอง ที่สองท่าที่สอง ก้าวมาก้าวมา
ก้าวซ้ายก้าวซ้ายไม่ใช่เหรอ
ก้าวซ้ายไป แล้วก็โชว์อะไรไม่ โชว์อะไร โอเคพอแล้วเดี๋ยว
ก็สวัสดียามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้มาตามหาซื้ออกไก่ ในเมืองอุดร หาอย่างยากเลยครับ ไปร้านไหนก็ไม่มี เดินมา100 กว่าเมตรแล้วครับ หลังซ้อม นี่ครับ เดินมาผมก็พักอยู่ในโรงแรม แถวๆนี้ครับแต่ร้านอกไก่แทบไม่มี เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้ไหม ซ้ายมืออาจารย์ไก่สด เนี่ยอาจารย์ นี่นะครับเจอแล้ว มีอก
มีอกไหมครับ
ตอนนี้แล้วครับเราก็ได้อกไก่มาแล้วนะครับ ป้าแกต้มให้จนสุกเลย <laughs> ใจดีมาก เราไปซื้อ ไข่เซเว่นกันต่อนะ
จัดเลย
ครับก็มาไข่ด้วย นี่เราก็มาถึงห้องแล้วนะครับ เตรียมของไว้ เรียบร้อย รอโหลดอย่างเดียวครับพรุ่งนี้ ไก่นี่ซื้อวันต่อวันกว่าจะหาร้านได้ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นมื้อก่อนนอนของผมนะครับ มีไข่ซีเรียลแล้วก็ นม พรุ่งนี้ก็พักแล้วก็โหลดโหลดโหลดอย่างเดียว โอเคครับขออนุญาตไปกินก่อน ก็สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาเดิน 50 นาที เช้านี้ เย็นเจี๊ยบเลย วันนี้ก็จะเริ่มโหลดข้าว ไม่ใช่ข้าวโหลดขนมปัง 4 มื้อนะครับ ก็จะเริ่มโหลดแล้ว วันนี้ไม่มีซ้อมครับ cardio อย่างเดียว เดี๋ยวตอนเย็นก็คาอีก 50 ตอนเช้าอีก 50 อากาศดีมากเลยครับตอนเช้า โอเคครับ ไปคากันก่อน นะครับ เราก็ไป cardio เสร็จเรียบร้อย กลับมากินข้าวนะครับ จุกๆเลยครับมื้อนี้ ผมว่าจะกินแบบนี้ทั้งวันเลยนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตไปกินก่อน หิวมากวันนี้ ก็สวัสดีเช้าวันที่ 3 นะครับ ของการมาอยู่อุดร วันที่ วันลืนผมก็อาจจะแข่งแล้วครับ หลังจากที่เมื่อวานพัก ผ่อนเต็มที่เลยเมื่อวาน วันนี้ตอนเช้าก็ออกมาเดินนะครับ จะไป ชั่งน้ำหนักที่ เซเว่น มาที่โรงแรมเขาไม่มีที่ชั่งน้ำหนักให้ ก็เดินไปประมาณ 2 โล ตอนนี้ก็จะเริ่ม ไม่ซ้อมแล้วครับ จะคาอย่างเดียว เช้าตอนเย็น แต่วันนี้ก็ชีทได้หนึ่งมื้อ ผมก็น่าจะไปหลุดพวก แป้งครับ จะเน้นไปทาง คาร์โบไฮเดรต เพราะตอนนี้ก็เริ่ม อัพข้าวเข้ามาเยอะแล้วครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าน้ำหนักขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ หนาวมากเลยที่นี่ โอเคครับ มาถึงที่ชั่งน้ำหนักนะครับ เซเว่น ตอนเช้าที่นี่สวยมาก นี่เป็นตลาดที่หาซื้อข้าวนะครับ แดดยามเช้า ก็มาถึงแล้วนะครับมาดูกัน โอเคนะครับ หลังจากที่เราไป ชั่งน้ำหนักมาแล้วก็ ถือว่ายังขึ้นมาไม่มากเท่าไหร่ โอเคอยู่ 64 อันนี้ก็เดินวนๆไปก่อน 2 กะโหลเนี่ยจากเซเว่นไปโรงแรม แต่ผมก็เดินชั่วโมงกว่า ชั่วโมง 5 นาที ตอนเย็นไม่รู้จะได้ เดินอีกไหมนะ แต่ เขาให้ไปเปิดพิธี ไปเปิดพิธีของมหาลัย แล้วผมก็จะชีทที่นั่นตอนเย็นเลยมื้อหนึ่ง ใช่ อากาศดีจริงๆตอนเช้า โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปทำอะไรต่อ ไปเดินมาเสร็จแล้วนะครับ กลับมากินข้าว มื้อเช้า จุกๆเลยครับ ข้าวก็200กิน3มื้อ ตอนเย็นก็จะไปชีสมื้อหนึ่ง แตงกวา150โอเคครับ กินก่อน ตอนนี้เรามาพิธีเปิดของ ทางมหาลัยอุดรนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในพิธีเปิดอยู่เลยนะครับ หิวข้าวมาก ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่พิธีเปิดนะครับ มาดูกันนะครับ สวยงามมาก นี่ก็เป็นพิธีเปิดของ จังหวัดเขานะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะมีคน ยืนชูดอกไม้ไฟอยู่นะครับ สวยงาม